สวัสดีค่ะ คือว่าวันนี้อาคาตะอยากจะมาบอกว่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างนะ ซึ่งตอนแรกเห็นบอกว่า โอ้ no บันทึกแสบันหาย สรุปกูต้องเจอผีอีกรอบสินะ โอ้ no ถ้าเกิดเล่นซ้ำก็ขอโทษด้วยแต่ว่า โอ้โห เครียดเลยอะ ทำไมทำอย่างเงี้ย รู้ไหมแค่เป็นชื่อมันก็ลำบากแล้วนะ โอ้ยเซฟหายแล้วแทบกรี๊ดอะตอนรู้รอบแรกนะ คือจะว่าไงดี รู้ตั้งแต่เราปิดเกมแล้วอะ กำ โอ้ no โอ้ ตามใจลำบาก พวกเราได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคฤหาสน์ร้างในย่านกลางเมืองเก่า ที่ซึ่งกล่าวขานกันว่ามีอสูรกายอยู่ โอ้โห เสียงเกม รับแทบรับไม่ได้ โอ้ no ไม่นะไม่ ฉันไม่เห็นว่าจะมีอะไรแปลกเลยนี่ ทุกอย่างก็ดูปกติดี ฉันว่ามันหนาวมากเลยนะ แฮ่พวก เรารีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่า เป็นอะไรไปอย่าทาเคชินายกลัวเหรอ ฮะ ฉันว่าควรรีบออกไปจากที่นี่ให้ อย่างงี่เง่าไปหน่อยเลยนะ ไม่มีทางที่จะเอาอสูรกายปรากฏตัวออกมาหรอก นั่นน่ะ มันเป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละ เฮ้ย ฮากาตะ ระวังตัวด้วยนะ ยังไงก็ต้องระวังอยู่แล้ว คราวนี้เราจะไปแบบว่า แบบคนรู้ดีเลยนะ กำ ทำไมมีจานแตกบนพื้นได้อย่างนี้เนี่ย ฉันพบชิ้นส่วนของจานน่ะ แล้วเก็บมาปะ เขาตอนนั้นไม่ได้ดูนะว่าเก็บหรือเปล่า เก็บมา จิกกับเงิบเลยทีเดียวนะ เจออีกรอบ ทุกคนหายไปไหนกันหมด เราจะไม่ยุ่งนะฮะ เปิดไม่ออก จะไม่ยุ่งเว้ย <laughs> ไม่ยุ่ง ไอ้กระแต่จะไม่ยุ่งอ่ะ อ๋อจริงด้วยต้องไปหาทาคาชิก่อนใช่ไหม เริ่มลืม พอรู้ว่าต้องมาเล่นต่อนี่ลืมเลยอะ ถึงกับลืมนะ สั่น ทาเคชิ แล้วคนอื่นล่ะไปไหนกันหมด พูดอะไรบ้างเฮ้โอ้ยจุดเลย3จุดแน่ ฉันเข้าใจห้องสมุดเลยนะ ระวังตัวเลยล่ะ ฉันไม่รู้ว่านายจะโดนตุ๋ยเมื่อไหร่ครับ เอ้ยแล้วทีนี้เหตุการณ์ความหลอนจะเริ่มตั้งแต่ตบฉากที่เป็นต้นไปเนี่ย นั่นไง เพลงนี้ไม่ต้องมาก็ได้ รู้สเต็ปเทพแล้วต้องรีบไป เพลงนี้เราไม่ชอบเลยอะ ไม่ เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้ขนลุก ไม่ โอเคออกไปแล้วสินะ โอเคพบภาชนะแล้วทีนี้ก็ต้องไปสบู่สินะแล้วก็ save ไว้ก่อนยังไงถึงแม้เราจะมี step เทพแค่ไหนนะถ้าไม่ save คุณก็ไม่รอดอยู่ดี เราต้องจำข้อคำนี้ไว้ให้ขึ้นใจ เอาละ ถ้าคุณ แล้วทีนี้ก็ตรงไหนเอาสบู่นะ ตรงไหนสบู่นะตรงไหนมีสบู่จ๊ะ โอ้ย ถึงเราจะเทพแค่ไหนเราต้อง save อยู่ดี ฉันต้องสบู่อ่ะโอเครอเลย ใช้สบู่อะนะ เทสบู่ ต้องเทอยู่แล้วสิจ๊ะไม่ต้องถาม ยังไงก็คิดว่าแกเดี๋ยวเพื่อความแน่ใจนะถึงแม้จะเคยเล่นไปแล้วรอบนึงก็เหอะ เงอถ้าเกิดโผล่มาจากถังชักโครกก็จะเป็นอะไรที่เงิบมาก เพราะงั้นต้องรีบไป ไปไหนต่ออะลืม เลยลืม เกิดอาการเงิบแน่ ไปไหนต่อนะเอาชิบหายแล้วลืม โอ้ไม่เนี่ยไปไหนต่อจ๊ะ เท่านี้ ล็อก ลืมหมดแล้ว โดนหลอกไปครั้งเดียวลืมหมดเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้ไปดูของเก่านะว่า ตัวเองเจออะไรมาบ้าง ก็ไม่ได้แล้วก็ทีนี้ไม่ได้เล่นไอวันนี้เนื่องจากทำใจแล้วทำใจไม่ได้นะเลยไม่ ได้เล่นตั้ง2 วันแน่ โอ้ no รู้สึกช็อก นายอยู่ไหน จะว่าเอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย ลืมหมดแล้ว โอ้ เปิดไม่ออก ทั้งปีแหละ ทีนี้เราต้องไปเจอจัดการผีสินะ ยังไงก็ต้องอยู่ดีนะ โอเคเยี่ยม อ่ะ จะทำอะไรมันต้องเป็นจิตตลักษณะนะ เตรียมพร้อมไว้ก่อน เพราะว่ายังไงมันต้องมีหล่นมาแน่ๆ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเบะม่วงเนี่ย ฉันต้องใช้มันนะ 679 นี่มาแล้ว โอ้ยหลอนหลอนไม่ โอ้ โอ้ย โอ้ ดีนะ save ไว้ก่อน เห็นไหม ถึงจะ step เทพ สเต็ปเทพแค่ไหนยังไงก็ต้องมี save เลย save เพื่อความปลอดภัย ปลอดภัย ความปลอดภัย เฮ้ย หลอน เริ่มเพี้ยนละ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน อย่าบอกนะ มันจำเป็นต้องเจอฉากที่หลบ กะว่าจะหลบในตู้ แต่มันก็ตามไม่ได้ ไม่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  เฮ้ย เก็บเพลงนี้ ไม่ ไม่ อย่าตามมา อย่าตามมา ไม่ ไม่เคยชินกับอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้ย ออกมาแล้วใช่ไหม เงียบ ไม่เคยชินสักครั้ง ไอ้ไม่มันต้องใช้เวลาทำใจ อ้าวอะไร อะไรที่สุดเลย ไม่เอาแล้ว โอ้79อ่ะ อันแรก อะไรก่อนดีอะ6 7 9อ๋อ6 7 9ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย 6 6 7 9เกิดอาการเงิบขั้นรุนแรง 6 7 9 อันนี้เป็น9อันนี้เป็น7อ่ะ เงิบ โดนหลอกไปครั้งเดียวเงิบเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ทำไมต่ออ่ะ ลืมหมดแล้ว ที่เคยดูไปเป็นเดือนเลยเนี่ยไม่เคยแล้วทีนี้ก็ไม่ได้ดูเลยลืมหมดแล้วเนี่ยโอ้ โดนผีหลอกอย่าลืมเลย หรือว่าไปห้องนั้น ปลดล็อกยัง ยังล็อกอยู่ โดนผีหลอกครั้งเดียวถึงกับเงิบนะ ไม่ได้ไม่ได้สเต็ปแทบแค่ไหนก็มันไม่ได้หรอกแบบนี้ เออจริงดิอันตรงนี้หลบได้ใช่ปะ ไม่ได้โอเคเราจะได้รู้ไว้ ฮะ อาคาตะนายไม่เป็นไรใช่ไหมฉันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าอาคาตะ นายเห็นมันด้วยใช่ไหมฉันหมายถึงอสูรกายใช่ มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีอยู่จริงทางออกทั้งหมดถูกปิดแล้วต้องติดอยู่ที่นี่ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น พวกเราแยกย้ายกันไปหากันเถอะฉันจะลองไปดูชั้นแรกขอให้โชคดี แสดงว่าชั้นนี้เราต้องจัดการใช่ไหมแล้วตรงนี้สร้างมาเพื่ออะไร ตรงนั้นเรารู้แล้วมีที่หลบสองที่ ที่เหลือไม่รู้เลย โอ้จริงดิ จริงจริงด้วยจริงด้วยลืม มันน่าจะนะ น่าจะเป็น ตรงนี้ ไม่ใช่เหรอ เคยจำได้ผ่านๆนะว่าตรงมันมีหลบตรงมุมเนี้ยอะไรกุญแจที่เฮ้ยเฮ้ยไม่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  ตามมาเพิ่ม อย่าเปิด <laughs> โอ้ย หลอน ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่จะเลิกตามฉันเสียทีฉันไปทำอะไรคุณนะแค่เดินเดินเที่ยวอุ้ยเริ่มมืดแล้วข้างนอก แค้นไม่เคยเป็นตอนกลางคืนทุกทีแต่ก็หลอนไม่เคยหายสักทีนี่ ไม่เคยชินทุกที โผล่มาเพื่อ แอนบอกว่าจะไปชั้นล่างใช่ป่ะเออ ห้องนั้นยังล็อกอยู่ไหม ล็อกเหมือนเดิม ประตูล็อก ในเกม RPG นี่มีตลอดเลย ประตูล็อก แบบนี้ไม่ได้อะมันอาจจะโผล่มาเหมือนเมื่อกี้ก็ได้แบบไม่ทันรู้ตัว ไม่ดีกว่า ไปทางไหนต่อได้แล้วเนี่ยลืมหมดแล้ว15 นาทีเลิกเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้ลองเช็คดูแล้วว่ายังไงมันต้องมี save มันต้องมี save ไว้แน่นอนมันต้องมีเพราะว่าอีกรอบหนึ่งไม่ไหวแล้วนะจะเลิกเลยอ่ะ แทบทนไม่ไหวอ่ะ รู้สึกช็อกมาก อยู่ไหนอยู่ไหนคราวนี้ต้องใช้ความคิดล้วนๆเลยแล้วแรกมันอะไรวะ เงิบ อืม679 679 6 679 6เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เรื่องเกมใช้สมองเนี่ยไม่ไหวกับเราจริงด้วย6 6 7 เออ ห้านี่เป็น7นะ อันนี้เป็น6อันนี้เป็น9เงียบ สมองเลิกเกมใช้ความคิดไม่เหมาะกับเราจริงๆด้วย <laughs> เออ ปกติสมองโล่งนี่นะแล้วทีเจอผีแทบกรีด เอออันนี้เช็คไปแล้วนี่เออเงา ทำไงดีอะทำไงดีทำไงดีทำไงดี อย่าบอกนั้นไปชั้นข้างบนดิ เงิบ ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่ เพื่ออะไร เอ๊ะน่าจะนะ ไปทางไหนเนี่ย เอ๊ะ เปิดไม่ออก ไปทางไหนแล้วเนี่ยงงละงงละ ไปทางไหนจ๊ะ ตัวเธอบอกหน่อยสิ ดู กดผิดแล้ว ไขควงหัวแฉกนะ แล้วก็ ชิ้นส่วนของจานเอาไปทำอะไรอ่ะ มันต้องทำอะไรได้สักอย่างสินะ อย่าบอกนะพังประตูไปเลย ล็อก เอ๊ะ น่าจะเอาไปใช้กับห้องอื่นหรือเปล่านะ หรือเปล่า ห้องนั้นไปได้แล้ว เพราะงั้น ประตูห้องนี้ก็ ใช้ไม่ได้ งั้นขอจบพาเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกมึนแล้ว อุ๊ย ฝนตกข้างนอก โอ้ งั้นขอจบเกมเพียงเท่านี้นะคะ เริ่มหลอนแล้วบรรยากาศฝนตก <laughs> ไม่อะ งั้นสวัสดีนะคะ บาย